สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิววิธีการใช้กล้องติดรถยนต์นะคะ ใช้งานง่ายเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีขาตั้งกล้องนะคะ ใช้ต่อกับกล้องแล้วติดกับตัวรถยนต์ แล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี ที่ชาร์จใช้ติดกับที่จุดบุหรี่ค่ะ และอันนี้ก็คืออุปกรณ์เสริมใช้ในการถ่ายโอนข้อมูลนะคะ ในตัวกล้องก็จะมีปุ่มสำหรับกดเปิดปิดเครื่องนะคะะเรามาลองเปิดเครื่องกันเลย ได้แล้วนะคะ หน้าจอก็จะแสดงความคมชัดระดับ HD นะคะ อันนี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนระดับของความคมชัดได้นะคะ ด้านหลังของกล้องก็จะมีไมค์สำหรับบันทึกเสียงวิดีโอ ด้านข้างด้านซ้ายก็จะมีปุ่มสำหรับกดเมนูสำหรับให้ลูกค้าตั้งค่ากล้องได้ตามที่ต้องการนะคะ แล้วก็ด้านขวาจะมีช่องสำหรับใส่ memory นะคะ อันนี้สามารถใส่ได้ถึง สามสิบสองจิกนะคะ เมื่อเรามี memory แล้วนะคะ ลูกค้าต้องการบันทึกก็กดตรงปุ่มบันทึก ปึ๊บ กล้องก็จะทำการบันทึกเหตุการณ์นะคะ เมื่อบันทึกลูกค้าต้องการหยุดก็ให้กดตรงที่ปุ่มเดิม กล้องก็จะหยุดการทำงานนะคะ เห็นไหมคะ การตั้งค่าการใช้กล้อง วงจรปิดรถยนต์นะคะ ง่ายนิดเดียว หากลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสินค้าหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อมาได้ตามข้อมูลด้านล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ